ค่ะพี่ต่อค่ะวันนี้งานหลายอย่างเลยค่ะบนเวทีเป็นไงบ้างคะ
ครับ สนุกดีครับ คือนี่น่าจะอีเวนต์แรกที่คุณ
อ่า เป็นไงบ้างคะกับ
เออให้แพท
คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มชินกองอีเวนต์แต่ว่าวันนี้อีเวนต์
ลาซาด้า
Lazada ก็ยังสนุกเหมือนเดิม แล้วก็ เป็นเกียรติมากเลยอะแบบว่าวันนี้มีเห็น Business MOU ดีครับ
แค่นี้
ขอบคุณมากที่มีผมอยู่ใน งานนี้
จริงๆกับลาซาด้าจริงๆเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
มันดีอะคือผมรู้สึกว่าเราเป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้งหนึ่งใน Lazada Family แล้วพี่ๆเขาก็น่ารักกับเราแบบ
ให้กินอะไรกัน
เสมอเลย
ลาซาด้าเองเขาก็มีกิจกรรมที่เขาไม่ได้ของแค่พรีเซนเตอร์หรืออะไรจริงๆแล้วเขาของสินค้าของเขา
ซี
ใช่
ด้วย
ซีมันจะให้เมย์
อันเนี้ยชัดมากดูจากการแจกคูปอง
ด้วย
อ๋อฮะ
ไม่เคยมาชั้นเดียวสักรอบแบบต้องหลายชั้นเสมอ
<laughs>
แล้วก็แบบ
เออใช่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 
ใน อีเวนต์อีเวนต์หนึ่งก็จะต้องซ้อนอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกของเราที่
แล้วจะแล้วเห็นไหมล่ะ ค่อยๆคุยกันก็ได้
ในฐานะลูกค้า
ไม่ต้องรีบมันมีกันแค่นี้เอง
แบบมันดูแบบ เฮ้ย period นี้ Lazada จะมีอะไรอีกนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วอย่าง period นี้ก็จะเป็นItalianPavilion นะครับซึ่งก็จะเป็นแบบรวมแบรนด์กว่า
เธอ เธอเป็นแกร่งแล้วตอน
50 กว่าแบรนด์ที่แบบ
อุ้ย
คือมันเหมือนกับว่าถูก
อุ้ยมองตามดีโอเค
การันตีจากทั้ง
โอเค
Lazada แล้วก็สถานทูตอิตาลีด้วยว่าเป็นของแท้
แต่เขาเดี๋ยวไปเท่าข้าวแดไปจาน
การที่มาช็อปในนี้ก็มั่นใจได้ว่าส่งตรงจากอิตาลีมาแน่นอน
แต่เมื่อกี้ก็มีเกมให้เล่นแบบว่าเนาะ
แจกแจกส่วนลด
เรียกว่าแจกโค้ดแจกส่วนลด มันเป็นไงบ้างครับพิเศษไงบ้าง
ก็ไม่เห็นแจกเราเลย
ดีอะครับผมรู้สึกว่า
นักแสดงหนุ่ม
คือเดี๋ยวนี้มันเป็นการผสมผสานเนาะคือเมื่อก่อนเราก็จะมอง
สุด
ดูสิ
ว่าแบบมันจะเป็นการ
หล่อ
เขาปังแล้วอ่ะ
แจกในงาน
นี่ทำก่อน
แต่อันนี้มันคือแบบเกิดขึ้น
เขาไวสุด
เกิดจริงเลย
ในงานแต่เราแจกแบบออนไลน์
อ่า
เออ
ทุกคนก็จะแบบสำหรับคนที่อยากมาแต่มาไม่ได้เขาก็ได้ไปด้วย
เขาไวมากอ่ะ
จะไปไหว้ขอพรผัว
ใช่แล้วก็ผมว่ามัน win-win ทั้งคู่ครับ
ว่าอะไรนะ
ไหว้พระ
การมีส่วนลดแบบนี้มันสร้างความสุขในการช้อปปิ้งยังไงบ้าง
ทำไมหรอจะเคยนัดอีกแล้วเหรอ
ไม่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 ได้กับ
ไม่กล้าพูดแทนคนอื่นแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นความสุขมากๆคือเราก็ชอบของลดราคาแหละเอาตรงๆเลย
เพื่อนมหาลัย
สุดท้ายฝาก
เขาของเซลล์
ค่ะ
อ่ะฝากหน่อยแล้วเผื่อจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆสำหรับ Lazada ครับ
ครับ ก็วันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่ง category ใหม่นะครับผมสำหรับ Lazada เป็น Italian Pavilion รวมสินค้าที่เป็นของแท้จากอิตาลีนะครับผมการันตีโดยทั้ง Lazada และสถานทูตอิตาลี แล้วก็จนตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มกรานี้นะครับ
อ้าวก่อน
ก็คือสิ้นเดือน 1 อาทิตย์ถัดจากนี้นะครับผมก็จะมีส่วนลดที่มาจากทั้งหน้าร้านสูงสุด
เออ
60% แล้วก็มี
หนูว่าฝั่ง คุยกันแล้วใช่ไหม
คูปองลดเพิ่มอีก 10% แล้วก็ ต่อจากนี้ใน Italian Pavilion ทุกอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนตลอดทั้งปีนะครับ จะมีคูปองลดเพิ่มให้อีกพิเศษด้วยยังไงก็ฝาก Italian Pavilion ไว้ด้วยครับ
เมื่อกี้บอกว่า
อยู่เข้าที่
ชินกับงานกละครมากกว่าอีเวนต์ไปแล้ว
เออ
ยังไงครับ
ไม่ได้หายแต่ว่าหมายถึงว่าช่วงนี้มันต้องโฟกัส
อ่าฮะ
ซะเยอะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบ มันกำลังเข้าล็อกเข้ามือพอดีมันก็จะแบบถ่ายกันค่อนข้างหนักหน่วง
ก็คือจะต้องหายไปจากอีเวนต์เลย
ไม่ ปีนี้เราชัดเจนว่าเราจะไม่หายไปไหน แต่ว่า
เออ
เราเลือกที่จะ จัด
คิวให้ลงล็อก
เวลา
อ่า
เออ
คือยังไงคะต้นปีจะต้องเป็นละครแล้วปลายปีจะโกอีเวนต์หรือว่ายังไงฮะ
ไม่หมายถึง
เออ
<laughs> ผมเพิ่งพูดว่าผมจะจัดให้มันแบบ balance ไงหมายถึงว่า
เอ อ
เออ
คือเราให้คิวละครอย่างเต็มที่แต่ถ้าคิวไหนที่มันไม่ใช่คิวละครเราก็จะยัง ออกมาเจอกับแฟนๆเหมือนเดิม
อ่า
แต่ว่าในเดือนแต่ละเดือนก็จะได้เห็นงานตามงานอีเวนต์ต่างๆด้วยแล้วก็ละครด้วย
จะพยายามออกมาเจอทุกคนคือผมก็รู้สึกว่าแบบมันหลายๆครั้งที่โปรเจกต์ผ่านๆมาก็จะเจอ feedback กับแฟนๆว่า
หายไปเลย
หายหน้า
โอ้หาย
เออเห็นอีกทีนึงละครออน
ไม่ต้องแค่แฟนๆหรอกพวกพี่ด้วยแหละก็จะรู้สึกว่าผมเนี่ยธนภพหายแล้ว
เออ เออ
อ๋อแสดงว่าไอ้นี่เหรอครับต่อละครคิวมันถ่ายมันแน่นมันคือมันลงทุกวันเลยเหรอแบบว่า
7 วัน
สองเรื่องติด
คือถ้า คือเมื่อก่อนมันก็จะค่อนข้าง คือเวลาผมเทคิวผมจะเทให้หมดเลย
อืม
ไม่ค่อยแบ่งเท่าไหร่ใช่
อ๋อ ก็คือแบบโฟกัสเป็นอย่างละจุดแต่ละจุดก่อนนะตอนนั้น
คือมันเหมือนกับมันเป็นงานหลักเราด้วยมั้งคือเราก็ไม่อยากดูถูกคนดูเราคือทุกครั้งที่มันเป็นงานแสดงเงี้ยผมอยากให้ทั้งคนดูได้สิ่งที่มัน
อืม
มีคุณภาพในแบบที่ผมพอจะไหว
อืม เออ
แล้วก็อยากให้ทีมงานที่เขาได้เราไปได้เราแบบ 100% ไม่ใช่ว่าแบบมาได้ครึ่งวัน แล้วไปโน่นบ้างไปนี่บ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้เราเริ่มแบ่งแล้วใช่ไหมคะต่อ
แต่ไม่ได้แบ่งวันนะ
เออ
เออ
แบ่งทุกอย่างให้ลงตัว
อ๋อก็คือละคร
คือเมื่อก่อนว่าง่ายๆว่าผมสุดโต่งเกินแหละ
เออ
เราก็พยายาม balance กลับมา
เขาให้ความ
ลองอยู่ครับ
เออ ยังไงคะตอนนี้พี่แอนเข้ากองตลอดไหมคะตอนนี้
ก็บ่อยนะ
เออ
บ่อยแต่ยังไม่ตรงกับที่สัญญาเท่าไหร่ว่าทุกวัน
เออยังไงสัญญาว่าต้องให้เขามาทุกวัน
ตอนแรกเขาบอกว่าทุกวัน
แล้วทุกวันนี้คือมา
ตอนนี้เกือบทุกวันแล้วอีกนิดนึงครับพี่
อ๋อโอเค ได้ยังไงคะ
เป็นยังไงบ้างคะเออ
พอได้เข้ากองแล้วเป็น
เออพี่แอนเข้ากองแล้วมันเป็นยังไงคะ
กับพี่แอน
ดีมีอะไรมาให้เราดูตลอดแต่ว่า spoil ไม่ได้
อย่างเช่นเล่นให้ดู
ไม่ใช่
<laughs>
มีสิ่งที่นักแสดงทุกคนต้องอยากเห็น
เออ
จากพี่แอนอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ พอมีพี่ใช่แต่พอพี่แอนมาแบบได้เห็นเลย
ของกินอย่างงี้เปล่า
อันนั้นได้อยู่แล้วดี
อ๋
เออ
ด้วย
อ่า
อ
ความวีน
ไม่ใช่เขาไม่วีน
<laughs> ไม่อยากเห็น
ทุก
<laughs>
โดนดุไหมโดนดุ
คนเข้าใจเขาผิดนะเขา
โดน
พี่เออ
ไม่วีนเขาแค่จริงจังเฉยๆ
เอ
เออ
อไม่พี่แอนเข้ามากำกับเอง
แต่ว่าเวลาพี่แอนมาจะไม่ค่อยมีปัญหาหรือเวลามีปัญหาจะแก้ง่าย
โอเค
ทำไมเพราะอะไรอ่ะ
เออ พอเกรงเออ
ผมว่ามันเป็นเคมีในกอง ใช่ แบบคนคือเรารู้ว่าคนที่รักงานมากๆเดินเข้ามาแล้ว
อ่า อืมทุกคนจะทำงานเร็วขึ้นโปรขึ้นอย่างนี้ได้เหรอฮะ
เออ
ไม่ครับจริงๆผมว่าความเร็วมันเท่าเดิมแต่ว่า
อืม
การตัดสินใจอย่างนี้เหรอ
มัน feel เหมือนแม่ทัพมา
อ่า
อืม
ถ้าพูดแบบเป็นภาพก็คือแบบแม่ทัพมาไฟมัน
เหมือนยังไงกำลังใจ
เป็นกำลังใจอะเนาะ
มา
อ่าอ่า
เออ
แปลว่าอยากให้เข้าทุกวัน
เป็นสิริมงคล
เหมือน เหมือนพี่แอนเป็นขวัญและกำลังใจใน
อ่า
ใช
กอง่
แปลว่าเราอยากให้เข้าทุกวันใช่ไหมคะต่อ
เออ
เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
เป็นสิริมงคล
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
อ้าว
พี่แอนเห็น
เออ
กับความดุของเขาเหรอคะ
เรา
ไม่ดุ
เราได้เห็นบ้างหรือยังคะ
ยืนยันว่าไม่ดุ
การันตีว่าไม่ดุเพราะผมไม่เคยโดน
อาแต่คนอื่นล่ะคะ
เป็น
ไม่รู้
ไม่รู้อา
อ่า
มันก็ให้คนอื่นเขาตอบผมไม่รู้นะ
เราต้องมีเทคนิคในการที่ทำแบบไม่ให้โดนไหม
ก็ชิงลงมือก่อน
ลงมือก่อน
หมายถึงว่าสมมติว่า
ทำให้ดีอย่างเงี้ยเหรอ
แบบสมมติว่าเราจะโดนเขาถามการบ้าน
เออ
อา
เราชิงโชว์การบ้านเราก่อนเลย
เตรียมไว้เลยเออเออ
แบบไม่ต้องถามเราโชว์ให้ดูก่อนว่าเราทำมา
เออ ว่าเราเตรียมอย่างนี้มานะอะไรอย่างงี้แล้วพี่แอนซื้อไหม เออ
ผมก็ซื้อนะเขาก็พูดอยู่ว่าเขาซื้อไม่งั้นเขาก็เดินมาหาเรา
เออ เออ เออ
อา จริงๆเราต้องมีแบบพูดอ้อนถึงกับเขาบ้างไหมคะ
ไม่เลย
ไม่ต้องอ้อนเลย
ผมไม่ค่อยอ้อนกับคนในกอง
อา
เอาจริงใครทำงานกับผมจะรู้ว่าผมไม่อ้อน
อืม
แต่ว่าผมจะเป็นคนที่แบบกลืนไปกับทีมงาน
อ่า
คือหมายถึงว่า มันจะไม่ใช่ภาพเราข้างนอกแบบนี้คือถ้าผมอยู่ในกองคือแบบทีมงานทุกคนสบายใจได้เราแบบ เรา ติดดิน ใช้คำว่า
อา
แล้วมีแบบในกองแบบเป็นแบบ
เรา
เข้าห้องยงห้องเย็นเข้าเรียกคุยในการ
ส่วนใหญ่เป็นห้องแอร์ครับ
อ๋อ
เวลาร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เย็นอยู่แล้ว
โอเค
ก็คือห้องเย็นแล้วแหละมันไม่ต่างกันปะ
ได้ยิ้มนะ
เย็นไหมแอร์เย็น
เออ
แอร์ครับ
เออ
ไม่ผมเอาจริงมีคนโดนห้องเย็นแต่ไม่ใช่ผม
เออ เออ
อา
มีมันน่ากลัวเกินไปผมไม่เฉียวไปแถวนั้นหรอก
โอเค
แสดงว่าเรารู้ว่าวิธีการทำตัวแบบไหนถึงจะรอดจากห้องเย็นอย่างงี้เหรอ
โอเค
ไม่ผมว่าจริงๆแล้วแค่โฟกัสตัวเองเราจะไม่เจอห้องเย็น
โอเ
ไม่
อา
ค
ต้องโฟกัสว่าจะกลัวหรือไม่กลัวไม่เกี่ยว
เจอแอร์เย็นแทน
อา
คือผมว่า
เนาะ
นักแสดงที่โหดแบบเก่ง
โหดโหด
อาๆ
เก่งระดับพี่แอนอ่ะเขาสัมผัสได้ว่าความจริงจังของเราแค่
โหด
เออ
โหดมาแล้ว
คือแบบไม่ต้องเก่งถ้าเขาเห็นว่าเราจริงจังเขาก็ไม่ว่า
อ่า
อา
แล้วกับเคมีกับยาย่าเป็นไงตอนนี้ลงล็อกไปยัง
ก็ดี sister
เชสเตอร์
สนุกดีครับสนุกดีเป็นแบบ
เออ
ก็เป็น energy ใหม่ๆแล้วก็มีความรู้ให้ขโมยเยอะมากชอบ
หมายถึงขโมยจากย่า
ใช่
ขโมยการแสดงไอ้ยการเรียนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาเก่งวิธีการแบบวิธีการจัดการตัวเองในกองเขาพิเศษมาก
อืม
อธิบายไม่ค่อยได้แต่ว่าอยู่ด้วยเยอะๆแล้วจะรู้ว่าอ๋อทำอย่างนี้เหรออ๋อ น่าสนใจ
ก็คือเรียกว่าเขาทำการบ้านของเขามาเหมือนกัน
ไม่ได้ถาม
ใช่ไม่ผมเป็นสายไม่ถามคนนะ
อืม
คือดูแล้ว
รักจำอย่างเดียว
รักจำ
จำเอา
ใช่
จริงๆการทำงานกับคนเรารู้สึกว่าเราต้องสังเกตตัวคนที่เราเล่นแสดงด้วยอะค่ะมันจำเป็นยังไงบ้าง
จำเป็นสุดๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราเอาชนะใจ partner เราไม่ได้เท่ากับว่าสำหรับผมโปรเจกต์นี้ไม่ success
อืม
คือ key หลักมันไม่ใช่เรา เราเล่นดีแล้วไง มันต้องดีทั้งเรื่องสิไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยจริงจังอีกแล้วไม่เอาไม่เกี่ยว
เออ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันออกมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราตั้งรับไว้ยัง ในอนาคตข้างหน้าเกี่ยวกับกระแสอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่อง
แบก
ไม่เลยครับคือสำหรับผมอ่ะ ผมยืนยันคำเดิมไม่ว่าใครจะคิดไม่ตรงกับผม มันไม่ใช่หน้าที่ผมเลย วันที่ผมทำผมทำดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ใช่การโยนให้กันแต่เราพูดความจริงว่า
อืม
ถ้าเราทำเสร็จแล้วมันไม่ใช่หน้าที่เราอ่ะมัน
เราทำได้แหละ
อืม
ที่
คือหน้าที่ของแบบทุกคนฝากด้วยขอร้องฝากด้วย
เออ
แต่ว่าเกิดใครจะตัดสินอะไรยังไงในแง่ลบหรือในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พร้อมที่จะรับฟังเพื่อไปปรับปรุงตัวอะไรอย่างงี้ไหมครับต่อ
เราจำเป็นจะต้องรับครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วณวันนี้เรายังพูดเรายังไม่สามารถเคลมได้เลยว่าเรา ดีหรือเราเก่ง ขนาดที่แบบเฮ้ยว่าเราไม่ได้นะอย่างเงี้ยก็ว่าได้แหละ
ครับ อืม
อืม
อ่ะของกองเธอไหม
อ่าแอบถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
ช่อง
ได้ครับ
อีก
ว่าง
การุญยฆาตเนาะเออ
ครับ
เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็หลายคนก็อยากดูอยากลุ้นอยู่เห็นมาแวบๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ต่อ
ใช่ตอน10วิหรือ15วิที่ออกมา
เออนิดเดียวแต่ทุกคนแบบฮือฮามาก
เดี๋ยว น่าจะแถลงข่าวแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็น
อืม
teaser ที่เราไปถ่ายกันมาแบบเต็มๆ
โหดไหมจ๊ะกับเรื่องนี้
อืม
สำหรับตัวเราหมายถึงว่าในการถ่ายทำหรืออะไร
โหดไหมโหดไหม
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินว่าโกรธก็เลยโกรธ
เงี้ย อะไรโหดโหด
โหดไม่โกดไม่โกด
โหด มันโหดด้วย location อยู่ครับแต่ว่าบทอะผมยังไม่รู้ว่ามันแค่ไหนเพราะว่า
อืม เออ
ยังไม่ใช่ period ที่เราถ่ายด้วย
อืม
เออ
แล้วก็พี่รักก็ยังคงทำบทอยู่
เออ
อืม
แต่ว่าน่าจะดีครับเพราะว่า อย่างตอนที่เราไปถ่าย teaser อะความยากลำบากมันเป็นที่ location
อ่า
เดี๋ยววันแถลงข่าวทุกคนจะเห็นว่าเราทำเพื่อแฟนๆจริงๆกับการที่
ก็คือ
เออ
เราขึ้นไปบนนั้น
สลัดลุกเหรอ
อืม
ไม่หมายถึงว่า มันเป็น ภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วก็
สวยๆอ่ะ
เออ
สถานที่เนี้ย น่าจะยังไม่เคยมีใครถ่าย
อืม
แต่ว่าพีเรียดมันไกลจากตัวต่อเหมือนกันนะ
มันเป็น period หมายถึงว่าช่วงเวลาในการถ่ายไม่ใช่ว่าย้อน
อ๋อ
ไม่ใช่
อดีต
อ๋อ
ย้อน
ไม่ใช่แบบ
อืม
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 ซึ่งเรื่องนี้คือหลายคนตั้งตารอเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่
ใช่ ผมว่าสิ่งที่มันเซมันดีด้วย
ทุกคนอ่านแล้วมันสนุก เออ
การพูดถึง
หอย
จุดสิ้นสุดของชีวิตแต่ละคนว่าเลือกได้ไหมแล้วก็พอทำเป็น
อ่า อ่า
suspense แล้วการที่ผมได้เจอพี่หวออีก
อืม
พี่หวอกับ suspense สำหรับผมนี่คือแบบ
เป็นอะไรที่เข้ากัน
ขอลองหน่อย
อ๋อ
มันน่าจะเป็นสิ่งที่เข้ามือพี่หวอแล้วก็บวกกับ
อืม
ได้วนกลับมาเจอเจด้วย
ครับ
อ่าอันนี้แหละที่คนก็อยากเห็น
อ่ะ
เออ
อืม
ครับ
อ่ะพี่ต่อครับปีใหม่เอ้ยปีใหม่แล้วล่ะปีแบบมาสมัครปีมังกรปีนี้คือตั้งใจอะไรไหมครับกับเรื่องสุขภาพเราที่เมื่อก่อนป่วยหนักปีนี้ก็คือกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมไหมพี่ต่อ
ปีนี้ผมว่าพอมัน เริ่มปีใหม่แล้วอ่ะผมพยายาม refresh ทุกอย่างให้มันแบบ balance ที่สุดนะเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวพอ เริ่มปีไปลึกๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันก็ต้องจูนอะไรอีกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับก็เป็นปีที่ balance ทุกอย่างมากขึ้นพยายามแบบสบายพยายามไม่ต้องเครียดกับอะไรตั้งแต่ต้นปี
เออ
อย่างเรื่องสุขภาพเองเราอาจจะควบคุมได้แต่ว่าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็คือภาวะ ฝุ่นอย่างเช่นฝุ่นตอนนี้กรุงเทพมันก็มีเยอะมากๆเป็นไงบ้างคะมันกระทบต่อไหม
ผมเป็นอีกหนึ่งคนที่แพ้ฝุ่นครับเข้าใจทุกคนที่แพ้อยู่เช่นกัน
เออ
คือมันพูดยากเนาะแล้วมันแก้ไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงดีฉีดน้ำหรอหน้าบ้านหรือไงไม่ได้อ่ะ
เออ อะฮะ ตัวเราเองมันต้องออกไปทำงานข้างนอกทุกวันเหมือนกันอะต่อมันเลี่ยงไม่ได้มันต้องจัดการยังไงกับตัวเราเองอะครับ
เอาจริงตอนนี้ผมก็เริ่มอัด วิตามิน ให้อย่างน้อยภูมิเรามัน หรือแบบ เรื่องโรคระบาดเนาะเขาไม่รู้ว่ามันยังไงหรออะไรเงี้ยก็มีข่าวมาบางๆบ้าง
อืม
ก็ต้องสู้กันไปอะครับผมไม่รู้ว่าจะมีคำไหนมันต้องสู้กันไปแหละ
แต่เธอทำงานหนักเงี้ยเธอต้องดูแลตัวเองคูณสองมากหนักกว่าคนอื่นไหมล่ะ
ความจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว
เออแล้วตอนนี้เป็นยังครับปีใหม่
แต่ แต่ทำไมแต่ทำไม
เหมือนทุกคน
เออ
คือผมก็ดูแลเหมือนที่ทุกคนดูแลตัวเองแหละคือสุดท้ายแล้วผมก็ไม่พร้อมเหมือนกันที่จะแบบ ดูแลเยอะจนถึงขั้นเรา เหมือนเขาเรียกอะไรอะ tense เกินอะ
จิตตกเหรอแบบ
แบบดูแลแบบเหมือน feel แบบว่าคนที่เข้า
อ้าว
ห้องน้ำแล้วต้องล้าง
panic panic
เออ
มือแบบ
อ๋อ
เออเออ panic panic
เออแบบว่ากังวลเกิน
เออ
คือผมไม่อยากเป็นแบบนั้นนะ
ไปอะไรเงี้ย อ่า
ผมรู้สึกว่าผมไม่มีความสุขผมก็เลย
อืมก็ใช้
เออ
ทำเท่าที่
ชีวิตปกติ
อย่างการแพ้ฝุ่นของพี่ต่อเองเวลามัน
แต่คุณ
มีอาการมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ปวดสิวไอ หายใจไม่ออก ไม่ดีเลยครับมันเหมือนกับว่าการที่ผมเจอฝุ่นทำให้ผมไม่พร้อมทำงานแบบนี้
ใช่เราจะเอาไว้หน่อย
แล้วจะเป็นคนที่ไวกับเรื่องแบบ
ไวครับก็เนี่ยล่าสุดผมถ่ายนอน แล้ว location ที่ถ่ายในละคร ก็ฝุ่นอีก
เออ
แล้วก็เอาหน้าเนี่ยไปซุกฝุ่นอย่างเงี้ย ทั้งวันเลย
แล้วปรากฏว่า
แล้วปรากฏว่า
ทำไม
นอนเกาอย่างเงี้ยระหว่างถ่าย
แค่แพ้แต่ว่าไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมที่แบบบางคนก็แบบ
อ่า
จาม
เป็น
จามออกมาไม่บางคนว่าแบบว่า
เป็นเลือด
เป็นเลือดอ่ะเออไม่
ไม่
ไม่ถึงขนาดนั้นเออ
ขนาดนั้น
อย่างกองถ่ายเองเขามีมาตรการอะไรไหมเพราะว่ามันจริงก็ถ่าย outdoor เหมือนกัน
ขนาดพวกเรายังคุมไม่ได้เลย
กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นดีไหม
ลอง
ก็คือไม่ได้ก็ปล่อยไป
คือเขาอยากคุมแหละผมรู้แต่ว่ามันคุมไม่ได้จริงๆฝุ่นมันไม่ใช่ปัญหา
ใช่กำลังคิดอยู่ ขนาดเฉยๆเออการดูแลตัวเอง
ระดับเล็กอะ มันคือทั้งหมดที่อยู่
กำลังคิดอยู่ว่ากูจะเล่นดีไหม
เออ อ๋อ
ช่วง
อ่ะ
ดูแลสุขภาพ
ก็จริงๆแล้วผมเองก็พยายามดูแลสุขภาพเลยอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเช่นกัน
ต่อ เออพี่ต่อขอเรื่องเจอีกนิดนึงเห็นไปพูดในอะไรสักอย่างว่าเคยดูแลเคยเห็นสภาพเจตอนแบบมาโอ้โหเละๆแล้วเลยทำให้แบบความเป็น
ใช่
brother มันสนิทกันขึ้น
ดูแล้วฮะ
เออ
เพราะเมาถึงเอ้ยเพราะ
เพราะ ว่า
hang out ด้วยกันถึงสนิท
เออ
ต้องใช้คำนี้ดีกว่าอย่าใช้เมา
เขาเรียกว่าเวลาเราแบบหายเหนื่อยจากการทำงานหนักมา
เออ hang out เออ เออเราได้ผ่อนคลาย
เราจะได้เห็นภาพแบบอีกเวอร์ชัน
เออ
ทิ้งตัวของเจ
ใช่ใช่
เออ
แล้วพี่ต่อเคยทิ้งตัวไหม
ไม่
ไม่ทิ้งเลย
จริงเหรอเรา save ตัวเองดิ
เคยตอนเด็กๆก่อน
เออ
อ๋อ
ทำงานนี้
เออ
ก่อนตอนที่ไม่ใช่อาชีพนี้เคย
แต่พวกแก๊งๆพวกเพื่อนๆเราที่สนิทสนิทยังไม่เคย
เออ
อุ้ยเคยว่ะเคยครั้งหนึ่ง
เห็น เคย
เออที่แบบทิ้งตัว
แต่เจไม่เคยเห็น
โอเคแล้วครั้งนั้นที่ได้เห็นเป็นไง
เออ
มีคนเห็นสองคน
เออ
เออ
คนนั้นคือ
มาร์คจุฑาวุฒิกับแบงค์ทิติครับ
เออ
เออหมายถึงเห็นเจหรือเห็นเราหรือเห็นอื
เห็นผม เป็น
ม
เพราะเห็นมันเป็นแต่เจยังไม่เคยเห็น
ครั้งเดียวแล้วไม่ทำอีกเลย
เออ
อ่ะแล้ววันนั้นเห็นเจเป็นยังไงแบบว่าเราตั้งใจจะดูแลเพื่อนเลยไหมสำหรับการ
เออ
hang out
เออ
มันก็มีหลายอย่างที่เราไม่น่าเชื่อ
ว่า
ไม่มันเป็นปกติของการ
เพราะมันจะ เออเข้าใจเข้าใจ
ไปอีกเวอร์ชั่นแต่ผมรู้สึกว่า ไม่ใช่เรื่องไม่ดีเพราะสุดท้ายแล้ว base น้องมันน่ารักอะเอาจริงๆน่ารักจริงๆแล้วก็แบบเป็นคนแบบสปอร์ตใจดี
อืมอืม
เปเลยเหรอเมาแล้วเปเลยเหรอ
เมาแล้ว
ไม่ใช่สปอร์ตในที่นี้คือมันแบบมันมีความใจกว้างอยู่
อ่ะ อ๋ อ
เอออย่างเช่น
เราอย่าไปลง detail สิ
เออเห็นว่าแบบว่าเขามีการเขาเรียกพอเราดูแล
ผมพูดจริงๆว่ามันเกิดขึ้นในสถานที่ปิดมันไม่ควรจะมี
เออ
detail ออกมา
อ๋อแต่
อ๋อแต่
เพราะมัน
มันก็ทำให้เราเพื่อนๆเราแบบดูแบบกลมเกลียวกันมากขึ้นพูดอะไรเปิดใจกันมากขึ้นใจ
เออ
ใช่
อืม
มันแบบ
มันเรียกว่าเป็นการเปิดใจกันได้เลย
ไม่ว่ามันจะเริ่มด้วยความรู้สึกผิดหรือไม่ แต่หลังจากนั้นมันดีเสมอ
เออแต่เห็นว่าเราดูแลเจดีมากด้วยทั้งที่เราแบบ
เออ
ใช้คำว่าผมก็ทำเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งทำได้พี่คือผมก็ไม่ได้ดูแลคนอื่นได้เก่งขนาดนั้น
เออเห็นสภาพนั้น เออ
แต่ผมก็ไม่เคยดูแลใครเท่ากับเชเหมือนกัน
เจ้าเจ
ใช่
หรอ
ในวันที่เขาทิ้งตัว
ก็
เออ
นอนด้วยกันอ่ะ
เออ
ถ้าไม่ดูแลมันจะดูแลใคร
อ่ะสมมติอันนี้ก่อนนะถ้าสมมติแบบ แฟนเราเมาขนาดนั้นเราก็ไม่เคยดูแลมันดูแลเจดีเท่านี้เลยเหรอ
ไม่เคยเกิดขึ้นไง
เออ
อืมแสดงว่าเจเป็นคนแรกในการที่เราดูแลดีมากๆ
ก็ไม่ใช่คนแรก
<laughs>
แต่
พี่ก็จิ้นไปนะ
เออ
เออ
ร้อนอีกแล้ว
รอแล้ว
ร้อนละร้อนละร้อนละเออ
เอาเป็นว่าเราก็ น้องก็ดูแลพี่ดี
เออ
อ๋อ
พี่ก็ดูแลน้องอย่างดี
แต่เห็นเขาว่าเขาก็ทั้งขอบคุณทั้งขอโทษทั้งแบบซึ้งใจ
ต้องดี
อุ้ยหลากอารมณ์อันเนี้ย
ทั้งแบบ barter สุด
หรอ
หลากอารมณ์
มันมีการเขาเรียกว่าอะไรนะระบายระบายออกกันไหมแบบพูดความในใจอะไรเงี้ยเวลาคนเมาอ่ะเห็นไหมมันต้องมีทุกแก๊ง
ๆระบายออก
มันมีทั้งความในใจต่อตัวเอง
เออ
ต่อคนอื่นและต่อเรา
เออ เออซึ่งมันทำให้สนิทกันมากขึ้น
เออ
ใช่
อืม
ต่อให้เขาจะจำไม่ได้ก็ตามแต่เราจำได้ดี
เออ
เออ <laughs> เพราะเรามีสติอะ
มีเก็บไหมเก็บ
ใช่
เออ
memory ไหมถ่ายเก็บไว้
ไม่เฮ้ยผมไม่ใช่สายถ่ายคน
เออเลิศ
<laughs>
เลิศแต่ว่าเราเก็บไว้ในความทรงจำไง
แบบไม่ลืมด้วย
<laughs> มีคำพูดอะไรที่เขาพูดแล้วแบบเราซึ้งไหมจาก moment นั้นอะว่าแบบโอเคน้องมันน่ารักนะ barter อะไรเงี้ย เออ
มันซึ้งแต่มันไม่สุภาพอ่ะ
โอเค
เออ
ครับ
โอเค
ก็พูดกันตรงๆเนาะ
ใช่ตรงตรง
ตรงๆ
ใช่
brother โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเอาอีกไหมไม่เอาละ insert หน่อยค่ะ